สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะร้อย มะนาวนะ ร้อยมะนาวถวายพระแม่กาลีกันค่ะ นี่มะนาว มะนาวค่ะทุกคน เห็นไหม ทั้งหมดชบา นี่ดีกว่านะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้อง คนเนี้ยสวัสดีค่ะ จะร้อยมะนาวให้ดู อันนี้เลมอนนะ ไม่ใช่มะนาวนี่เลมอน ลูกใหญ่ๆนะจะไปถวายพระแม่ หรือ เอาไงเนี่ย ถ้า ร้อยมะนาวก่อนอย่างนี้เนาะ นี่ อันนี้สำหรับคนที่สายบูชาพระพิฆเนศพระแม่กาลีนะทุกคน สอง สาม สี่ค่ะ ห้าลูก หก หกลูก มะนาวเราซื้อมาลูกละสองบาท ถวายพระแม่ พระแม่กาลีอ่ะพระแม่อุมาพระแม่ทุรคานี่แหละ เก้าลูก เดี๋ยวถวายเลมอนด้วยสองสี่หกเจ็ด นี่เลือกมาลูกละสองบาท แพงก็มี แพงแบบแพงเลยอ่ะแต่นี่สวยเหมือนกันสองสี่หกแปด ร้อยสิบเก้าลูกนะคะทุกคน วันนี้วันหยุดใครไปไหนบ้าง เนี่ยถวาย น้อยไปไหม ถ้าสิบเก้าลูกไปคล้องคอท่านก็ พอดีเลยนะพูดถึงนะ มะนาวตามความเชื่อนะขจัดสิ่งไม่ดีนะขจัดสายตาที่แบบอิจฉาริษยาหรือว่า ไม่หวังดีกับเรานี่เขา ถวายเลมอนด้วยค่ะทุกคน หนึ่งลูก นี่ถวายอุ้ยสวยเหมือนกันนะ แล้วก็ดอกชบา ชบาแดงนะคะทุกคน ชบาแดง
อืม
ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้หน่อย จะได้มองเห็น ขยับออกมาดีกว่าเนาะ ชบาแดง พระแม่ของเราไม่ได้องค์ใหญ่นะองค์เล็กจะอยู่ข้างบนค่ะ สามดอกนะทุกคน เอ๊ะ <laughs> ร้อยสวยไหมเนี่ย ร้อยถูกหรือร้อยผิดเนี่ย ดอกชบา ชบาก็ต้องอย่างนี้เนาะทุกคน ชบาสามดอกค่ะ โหหนักหนักมากเลยอ่ะ น่าจะไปคล้องบนตีศูนย์ได้ค่ะบนตีศูนย์ถวายพระแม่กาลี ขจัดสิ่งไม่ดีขจัด อะไรกันแล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอันนี้เป็นความเชื่อนะสำหรับคนที่รักและศรัทธาบูชา พระพิฆเนศแล้วก็พระแม่พระแม่อุมาพระแม่ทุรคาพระแม่กาลี สายเทพฮินดูค่ะ อันนี้บูชาตามหลักความถูกต้องนะคะทุกคน บูชาแบบ ตามความเชื่อ วันนี้ทุกคนไปไหนบ้างคะเนี่ย เอ้ยแน่นไปไหมอ่ะ อันนี้ถวายอย่างเงี้ยถวายบนตีศูนย์นะคะ ถ้าคล้องไม่น่าจะได้นะ อันนี้ถวายบนตีศูนย์ อันนี้เลมอนลูกละห้าบาท มะนาวลูกละสองบาท ส่วนชบาที่เราเป็นซื้อชบาไอ้นี่มาไง จริงชบาดอกเดียวก็ได้นะ ใช้สามดอก ถวายพระแม่กาลี สำหรับคนที่ศรัทธานะคะทุกคน เดี๋ยวปีนี้นะว่าราตรีเจอกันนะทุกคน วัดแขก ว่าแล้วยังไม่ได้ไปเลย ไปแต่ช่วงนี้เข้าแต่วัดเทพมนเทียนค่ะ เดี๋ยวสักพักจะขึ้นไปถวาย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณมะนาว แล้วก็คุณ คุณอะไรอ่ะ ถ้าอ่านไม่ออกขอโทษด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปถวายข้างบน สวยเนาะ พอได้นะทุกคน ถวายวางไว้บนตีศูนย์ถวายพระแม่ กาลีขอให้ชนะอุปสรรค ชนะคนไม่ดี ชนะสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงขจัดปัดเป่า อันนี้ความเชื่อทำแล้วก็รู้สึกดีสบายใจด้วย วันใดทุกข์ใจไม่มีทางออกนะทุกคน ทำบุญไหว้พระอย่างเดียวบางที เราก็ยังทุกข์อยู่ หาทางออกไม่เจออ่ะ วันที่หาทางออกไม่เจอไหว้พระพิฆเนศแล้วก็พระแม่กาลีช่วยปัดเป่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ บางคนอาจจะแบบไม่ได้เชื่อไม่ได้ศรัทธา อันนี้ไม่เป็นไรแล้วแต่ ก็เราก็แล้วแต่ทุกคน แล้วแต่แล้วแต่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูดีกว่าในครัวทำกับข้าวอะไร มาค่ะทุกคน ทำกับข้าวอะไรบ้าง อันนี้ครัวนะทุกคน พามาดู เปิดได้ไหม
ได้อะไรคือหม้อแล้วนะ
อันนี้ต้ม ผักกาดดองยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเพื่อนๆ ทำต้มผักกาดดองกับ อะไรอะหมู ให้ดูก่อน หมูสามชั้น อันนี้ต้มผักกาดดองปิดฝาเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ไม่ได้กินข้าว ในครัว รก รกค่ะ นั่งประจำที่เดียวเพื่อนๆ โอ้ย วันนี้วันหยุดนะทุกคนไปไหนกันบ้าง ตอนแรกว่าจะไปพัทยา ยังคิดอยู่ว่าจะไปหรือเปล่า ถ้าไปก็ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ ใครทำอะไรอยู่ที่ไหน ส่งข้อความมาบอกกันบ้างนะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดอะไม่ได้ไปทำงาน ก็ไปทำบุญไหว้พระมาแล้วด้วย เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระแม่กาลีค่ะ แล้วก็เมื่อวานที่บอกว่าจะทำอะไรนะ ตำ ตำกล้วย สรุปหา หามะนาวไม่ได้ ไปเดินตลาดบางใหญ่แล้วหามะนาวไม่ได้ หา มะขาม มะขามเขาเรียกอะไร มะขาม ขามอ่อนอะหาไม่ได้ มันไม่มีอะ ก็เลยนอกจากเราออกตลาดนัดตอนเย็น เดี๋ยววันหลังถ้าทำเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูดีกว่า ทุกคนฝากกดไลค์กดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเราไปไหว้เอาของไปถวายพระแม่กาลีก่อน กับพระพิฆเนศ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมเข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ประมาณสักศูนย์จุดเก้าเมตร ความลึกอยู่ยังไม่ประมาณหกสิบหกเมตร แต่ก้นบ่อเนี่ยมีน้ำประมาณ